นั่นสิ แม่ก็ว่าจะถามอยู่เหมือนกัน เจิมขวัญกล่าวเสริม และคำถามนั้นก็ทำให้รุจิสยาถึงกับหน้าซีด เพราะเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ขวัญยุคนต้องบาดเจ็บเอง ส่วนขวัญยุคนนั้น แม้ว่าเธอจะรักและเคารพมารดาทั้งสองมากสักแค่ไหน แต่เรื่องแบบนี้เธอก็ไม่อยากจะเปิดเผยให้ทั้งคู่ได้รับรู้ เพราะเกรงว่ามารดาทั้งสองจะเป็นห่วง อีกทั้งเธอยังเกรงว่าทั้งคู่จะมองรุจิสยาในแง่ที่ไม่ดีด้วย ของขวัญหกล้มค่ะ แต่โชคดีที่ได้พี่จันเจ้าพาไปหาหมอ แล้วก็คอยดูแลด้วยค่ะ คุณแม่กับหมามีรู้ไหมคะ ว่าพี่จันเจ้าน่ารัก แล้วก็ใจดีกับของขวัญมากเลย ขวัญยุคนกล่าวจากใจจริง เพราะถึงแม้รุจิสยาจะเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ แต่เธอก็ดูออกมาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าคนเป็นพี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเธอจึงเลือกที่จะหยิบยกเอาสิ่งดีๆขึ้นมาพูดดีกว่า อ้าว อย่างนั้นเหรอ คราวหน้าคราวหลังเดินระวังด้วยนะลูก เจิมขวัญเตือนลูกสาวสุดที่รักด้วยความเป็นห่วง ซึ่งขวัญยุคนก็รับคำ ก่อนที่เธอจะหันไปกล่าวกับรุจิสยาบ้าง แม่ขอบคุณหนูจันเจ้ามากนะจ๊ะ ที่ช่วยดูแลของขวัญ ลูกสาวแม่ไม่เคยต้องออกมาใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้ แม่เองก็เป็นห่วงมากๆ แต่ก็มาหาทุกวันไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ จันเจ้าเต็มใจช่วยน้องค่ะ รุจิสยาตอบด้วยท่าทางเก้อเขิน และนั่นก็ทำให้ขวัญยุคนอมยิ้มออกมาทันที มามีเองก็ต้องขอบคุณหนูจันเจ้าด้วยนะ ยังไงฝากหนูช่วยดูแลของขวัญหน่อยนะลูก ยุคนธรฝากฝังลูกสาวสุดที่รัก ให้รุจิสยาช่วยดูแลอีกแรง เพราะเห็นทั้งคู่ดูสนิทสนมกันดี เพียงเท่านี้เธอก็รู้สึกวางใจขึ้นมากแล้ว ได้ค่ะ มามีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จันเจ้าจะดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยค่ะ รุจิสยารับคำด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปยิ้มอย่างมีเลสไนกับขวัญยุคน และนั่นก็ทำให้คนเด็กกว่ารู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา เพราะไม่รู้ว่ารุจิสยาจะดูแลเธอแบบไหน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ ขวัญยุคนก็ได้แต่นึกขำตัวเองในใจ ว่านี่ขนาดยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอยังกลัวรุจิสยาขนาดนี้ แล้วถ้าหากได้เป็นคนรักกันจริงๆ มีหวังเธอต้องกลายเป็นแมวเชื่องๆแน่ บรรยากาศในการรับประทานอาหารเย็นเป็นไปด้วยความอบอุ่นจนทำให้รุจิสยาแทบไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอื่น เพราะขวัญยุคนและยุคนธรต่างสรรหาเรื่องราวสนุกๆมาพูดคุยกัน ส่วนเจิมขวัญนั้นก็ไถ่ถามเธอในเรื่องทั่วๆไป ซึ่งน้ำเสียงและแววตาที่ดูอ่อนโยนคู่นั้นทำให้เธอแอบคิดว่าหากมารดาของเธออ่อนโยนและใจดีกับเธอเหมือนเจิมขวัญก็คงดี และเมื่อมาถึงตรงนี้เธอก็เข้าใจแล้วว่าที่ขวัญยุคนเป็นหญิงสาวที่น่ารักและมีน้ำใจกับทุกๆคนเพราะเติบโตมาในครอบครัวแบบนี้นี่เอง ขวัญยุคนชำเลืองมองรุจิสยาเป็นระยะระยะด้วยความเป็นห่วงเพราะกลัวว่าคนเป็นพี่จะทำตัวลำบากที่ต้องมาอยู่ท่ามกลางครอบครัวของเธอซึ่งดูแตกต่างจากครอบครัวอื่นๆ แต่เมื่อเห็นอีกคนพูดคุยและยิ้มแย้มแจ่มใส กับมารดาทั้งสองของเธอ ก็ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจขึ้นมาก ที่อย่างน้อยๆรุจิสยาก็ดูเหมือนจะไม่ได้รังเกียจครอบครัวของเธอเลย หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จ ยุคนธรและเจิมขวัญก็ขอตัวกลับทันทีเพราะต้องรีบกลับไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้ ส่วนรุจิสยาเองก็ขอตัวกลับด้วยเหตุผลคล้ายๆกัน ยุคนธรและเจิมขวัญนั่งเคียงข้างกันที่เบาะหลังโดยมีคนขับรถที่ทำหน้าที่อย่างแข็งขันเพื่อพาทั้งสองกลับไปส่งให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ซึ่งระหว่างทางทั้งสองต่างก็พูดคุยกันถึงเรื่องของลูกสาวสุดที่รักและรุ่นพี่ที่เธอทั้งสองคนเพิ่งจะได้รู้จักไปหมาดๆหนูจันเจ้าน่ารักดีนะคะดูของขวัญจะปลื้มรุ่นพี่คนนี้น่าดูเลย เจิมขวัญกล่าวพลางนึกถึงใบหน้าของขวัญยุคนที่เจ้าตัวมักจะอมยิ้มเป็นระยะระยะเวลาที่รุจิสยาพูดคุยกับเธอและยุคนธร นั่นสิถ้าเขาดีกับลูกเราแบบนี้ไปนานๆก็คงดีนะ ของขวัญอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวถ้ามีรุ่นพี่ที่สนิทกันคอยแวะไปมาหาสู่แบบนี้พี่ก็ค่อยสบายใจหน่อย ยุคนธรกล่าวเสริม แต่สนิทกันมากๆแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ เจิมขวัญกล่าวด้วยสีหน้าที่ดูเป็นกังวลซึ่งยุคนธรเองก็พอจะเดาออกว่าคู่ชีวิตของตนคิดอะไรอยู่ ทำไมล่ะหรือขวัญกลัวว่าเด็กสองคนนั้นจะคิดอะไรเกินเลย ก็ประมาณนั้นค่ะถ้าเด็กสองคนเกิดรักกันขึ้นมาขวัญกลัวว่าความรักมันจะทำร้ายลูก เมื่อได้ฟังคำตอบจากเจิมขวัญยุคนธรก็ยิ้มบางๆให้กับคู่ชีวิตของตนก่อนจะใช้มือข้างหนึ่งโอบไหล่อีกคนไว้และกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พี่รู้ว่าตอนที่ขวัญอายุเท่าลูก ขวัญเองก็เคยก้าวพลาดมาก่อน แต่ขวัญก็เข้มแข็งจนผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้ เพราะงั้นพี่ว่าขวัญอย่ากังวลอะไรมากเลยนะ เราสองคนเลี้ยงของขวัญมาด้วยความรักและความเอาใจใส่ เราเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดว่าลูกเป็นยังไง ถ้าลูกจะก้าวพลาดไปบ้าง ก็คิดซะว่ามันเป็นประสบการณ์สำหรับตัวลูกเอง จะได้เข้มแข็งต่อไปในอนาคต ส่วนเราคอยดูแลอยู่ห่างๆ คอยให้กำลังใจและอยู่กับลูกเวลาที่ลูกต้องการดีกว่า เมื่อได้ฟังในสิ่งที่ยุคนธรบอก เจิมขวัญก็ยิ้มให้กับคู่ชีวิตของตน ด้วยความรู้สึกตื้นตันในหัวใจ พลางคิดว่า เธอและลูกช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้รับความรักจากยุคนธร ขอบคุณที่เตือนสตินะคะพี่หยก ขวัญคงจะอยู่ห่างลูกมากเกินไป ถึงได้รู้สึกเป็นห่วงมากขนาดนี้ ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจขวัญนะ ทำใจให้สบายเถอะ ค่ะ เจิมขวัญรับคำด้วยรอยยิ้ม ส่วนยุคนธรเองก็ยิ้มตอบเช่นกัน ด้วยความที่ทั้งคู่ต่างผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายมาด้วยกัน เพียงแค่คำพูดของคู่ชีวิตไม่กี่คำ ก็ทำให้รู้สึกสบายใจได้ไม่ยากนัก รุจิสยาก้าวออกมาจากห้องน้ำ หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จ ก่อนที่เธอจะนั่งลงที่เก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อตั้งใจจะทาครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอน แต่ทันใดนั้นเสียงเตือนข้อความเข้าจากสมาร์ทโฟนก็ดังขึ้น เธอจึงลุกขึ้นไปหยิบสมาร์ทโฟนที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานขึ้นมาดู ก่อนจะพบว่าเจ้าของข้อความนั้น คือขวัญยุคลนั่นเอง พี่จันเจ้าถึงบ้านหรือยังคะ ทำไมไม่โทรบอกของขวัญบ้าง ของขวัญเป็นห่วงนะคะ เมื่อได้อ่านข้อความแล้ว รุจิสยาก็ถึงกับขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ที่อยู่ๆคนเด็กกว่า ก็ส่งข้อความมาหาในทำนองว่าเป็นห่วงเธอ แต่จริงๆเธอก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน ทำไมต้องโทรบอกด้วย เธอไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อย รุจิสยาพิมพ์ข้อความตอบกลับไปแบบห้วนๆ แม้ว่าเธอจะดีใจสักแค่ไหน แต่เธอก็ยังต้องรักษาภาพพจน์อยู่ดี เพราะถึงแม้เธอจะรับปากกับขวัญยุคนว่าจะพยายามพูดดีด้วย แต่ก่อนหน้านี้เธอและคนเด็กกว่าต่างก็ทะเลาะกันมาหลายครั้ง ดังนั้นหากจะให้ทำตามที่รับปากไว้ในทันที มันก็คงไม่ได้ ก็ของขวัญเป็นห่วงพี่นี่คะ ขวัญยุคนพิมพ์ข้อความตอบกลับมา ฉันไม่ได้อยากให้เธอเป็นห่วงนี่ รุจิสยาพิมพ์ข้อความและส่งกลับไป พลางคิดในใจว่า เธอตอบกลับไปแรงขนาดนี้ ขวัญยุคนจะโกรธเธอหรือเปล่า หากอีกคนไม่พิมพ์ข้อความตอบกลับมา เธอก็คงรู้สึกไม่สบายใจ ที่ทำให้บรรยากาศในการสนทนาต้องจบลงแบบไม่สวยนัก รุจิสยาวางสมาร์ทโฟนลง เมื่อเห็นว่าอีกคนไม่ได้ตอบกลับมา พลางรู้สึกใจหาย จนเธอต้องมาคิดทบทวนตัวเอง ว่านี่เธอใส่ใจความรู้สึกของขวัญยุคลมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะหาคำตอบให้ตัวเองได้ เสียงเตือนจากสมาร์ทโฟนก็ดังขึ้น รุจิสยาจึงรีบหยิบมันขึ้นมาดูด้วยหัวใจที่เต้นรัวๆ มันไม่ได้อยู่ที่พี่หรอกค่ะ ว่าจะอยากหรือไม่อยากให้ของขวัญเป็นห่วง มันอยู่ที่ของขวัญต่างหาก ฝันดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ รุจิสยาอ่านข้อความด้วยรอยยิ้ม พลางนึกหมั่นไส้คนเด็กกว่าในใจ ก็เพราะขวัญยุคลเป็นแบบนี้ ถึงได้ทำให้เธอกลัวว่าหากเธอลงเอยกับอัคนีแล้ว เธอคงต้องตัดขวัญยุคลออกไปจากชีวิต และเมื่อถึงเวลานั้น เธอจะยังยิ้มได้อย่างวันนี้หรือเปล่า เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ รุจิสยาจึงตัดสินใจพิมพ์ข้อความตอบกลับไป พลางคิดว่า ไหนๆตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้ตัดขวัญยุคลออกไปจากชีวิต หากจะพูดหรือทำดีกับคนเด็กกว่าบ้าง ก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร งั้นเธอก็ฝันดีเหมือนกันนะ พรุ่งนี้เจอกัน ขวัญยุคลอมยิ้ม ขณะที่ยืนอ่านข้อความของรุจิสยาอยู่ที่ระเบียงห้อง สำหรับเธอแล้วไม่ว่าคนเป็นพี่จะส่งข้อความตอบกลับมาตามมารยาทหรืออะไรก็ตามแต่ มันก็ทำให้เธอมีความสุขจนหัวใจพองโตเลยทีเดียว เพราะเหตุผลที่เธอตัดสินใจส่งข้อความหารุจิสยานั้น นอกจากจะเป็นห่วงแล้ว เธอยังคิดถึงคนเป็นพี่มากอีกด้วย คิดดูเอาเถอะว่าเพิ่งจะแยกจากกันเมื่อครู่นี้เอง แต่เธอกลับคิดถึงคนเป็นพี่มาก จนต้องออกมายืนดูพระจันทร์ที่ระเบียง แต่ถึงกระนั้นความคิดถึงก็ไม่ได้คลายไปจากใจ จนเธอต้องส่งข้อความหารุจิสยานั่นแหละ และสิ่งที่เธอได้รับกลับมา มันก็มีคุณค่าสำหรับเธอมาก ขวัญยุคลกดปุ่มปิดหน้าจอสมาร์ทโฟน ก่อนจะเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง และแม้ว่าที่ที่เธออยู่จะเต็มไปด้วยแสงไฟจากตึกรามบ้านช่อง เนื่องจากบริเวณนี้เป็นย่านชุมชน หากแต่พระจันทร์ที่เธอกำลังมองดูอยู่ กลับส่องสว่างและสวยงาม ยิ่งกว่าแสงไฟดวงไหนๆเสียอีก วันเวลาผ่านไปกว่า1 เดือน ความสัมพันธ์ระหว่างขวัญยุคลและรุจิสยาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ทั้งคู่แทบจะไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาของอัคนี รมชลี และลดามาศ สำหรับอัคนีนั้น เขายังไม่เลิกล้มความพยายามที่จะเข้าหาขวัญยุคน เพราะเขาอยากจะแน่ใจว่าขวัญยุคนไม่ได้มีใจให้เขาจริงๆ เมื่อถึงเวลานั้น เขาจะได้ตัดใจและหันไปสานสัมพันธ์กับรุจิสยาแทน ส่วนรมชลีและลดามาศเฝ้าดูความเป็นไปที่เกิดขึ้นด้วยความหมั่นไส้ ที่รุจิสยาไม่มีทีท่าว่าจะมาง้อขอคืนดีกับเธอทั้งสองคนเลย เพราะถึงแม้ปากจะบอกว่าตัดขาดกันไปแล้ว แต่พวกเธอก็ยังหวังให้อีกคนมาง้อขอคืนดี เพราะเมื่อไม่มีรุจิสยา เธอทั้งคู่ก็ขาดคนที่จะมาดูแลช่วยเหลือในเรื่องเงินเรื่องทอง จนตอนนี้สภาวะการเงินของทั้งคู่เรียกได้ว่าย่ำแย่เลยทีเดียว หนังสนุกไหมคะ ขวัญยุคนถามรุจิสยา ขณะที่กำลังเดินออกมาจากโรงภาพยนตร์ วันนี้เป็นวันหยุด ทั้งสองจึงมีเวลาออกมาข้างนอกด้วยกัน ก็สนุกดีนะ ไม่นึกว่าเธอจะชอบดูหนังไซไฟเหมือนกัน รุจิสยากล่าวด้วยรอยยิ้ม จริงๆเธอกำลังอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่พอดี แต่ติดที่ว่าเธอไม่มีเพื่อนมาดูด้วย แต่ขวัญยุคนก็ดูเหมือนจะรู้ใจเธอ หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ เพราะเมื่อวานคนเด็กกว่าเป็นฝ่ายชวนเธอ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจมาดูภาพยนตร์กับขวัญยุคน แม้จะรู้สึกตื่นเต้นมากก็ตาม เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ รุจิสยาก็ต้องย้อนกลับมาถามตัวเอง ว่าเหตุใดเธอถึงต้องรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องเพียงแค่นี้ แต่ยิ่งคิดทบทวนเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งไม่เข้าใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น พี่จันเจ้าอยากไปไหนอีกไหมคะ ขวัญยุคนถามด้วยรอยยิ้ม เพราะวันนี้เธอว่างจึงอยากอยู่กับรุจิสยาให้นานกว่านี้ แหม เธอนี่พูดยังกับจะพาฉันไป นี่เธอไม่มีรถไม่ใช่หรือไง รุจิสยาถามพลางอมยิ้ม ของขวัญลืมไปค่ะ ขวัญยุคนกล่าว พลางยิ้มแย่ๆ ก่อนจะใช้มือข้างหนึ่งเกาที่ท้ายทอยด้วยความเขินอาย จริงๆดูจากฐานะของคุณแม่กับมามีแล้ว ฉันว่าเธอซื้อรถแพงๆมาขับยังได้เลยนะ รุจิสยากล่าวตามความคิดของตน เพราะเท่าที่เธอได้สัมผัสกับครอบครัวของขวัญยุคน ซึ่งเป็นถึงเจ้าของบริษัทผลิตเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่แบบนั้น จะซื้อรถให้ลูกสาวขับอีกสักกี่คันก็ได้ ของขวัญยังหาเงินเองไม่ได้ ก็เลยไม่อยากรบกวนคุณแม่กับมามีค่ะ ไว้เรียนจบได้งานทำเมื่อไหร่ ของขวัญถึงจะซื้อเองค่ะ ขวัญยุคนตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย เงินของพ่อแม่ก็เหมือนเงินของเรานั่นแหละ รุจิสยาแย้ง ไม่เหมือนหรอกค่ะ ใช้เงินของพ่อแม่ไม่ภูมิใจเท่าเราใช้เงินของตัวเอง ของขวัญว่าอะไรที่เราหามาได้ด้วยตัวเอง มันมีค่ามากกว่านะคะ ขวัญยุคลกล่าวกับคนเป็นพี่ด้วยแววตาที่เปล่งประกาย พลางคิดว่าถึงใครจะหาว่าเธอโง่หรือบ้าอุดมการณ์ก็ช่างเถอะ แต่เธออยู่ของเธอแบบนี้มาได้ตั้งนาน แถมยังอยู่ได้แบบสบายๆอีกด้วย คำตอบของขวัญยุคลทำให้รุจิสยานิ่งไปเล็กน้อย เพราะเธอไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้มาก่อน สำหรับหญิงสาวที่เพียบพร้อมอย่างเธอ จะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหนือกว่าคนอื่นเสมอ ซึ่งบิดาและมารดาต่างก็จัดหาทุกสิ่งทุกอย่างให้เธออย่างพรั่งพร้อม จนเธอแทบจะไม่ต้องการวัตถุหรือสิ่งของใดๆอีกแล้ว นอกเสียจากความรัก สำหรับคำตอบของขวัญยุคลนั้น หากเป็นเมื่อก่อน เธอคงมองว่าคนเด็กกว่าโง่ที่ไม่ยอมหาทางสะดวกสบายให้ตัวเอง ทั้งๆที่สามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้ทัศนคติของขวัญยุคลกลับทำให้เธอรู้สึกละอายใจ ที่เธอเองก็อายุมากกว่า แต่ยังคิดไม่ได้เหมือนอีกคนเลยด้วยซ้ำ เพราะเธอใช้ชีวิตอย่างหรูหรามาโดยตลอด และใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลือง โดยที่ไม่รู้คุณค่าของเงินที่บิดาและมารดาเป็นคนหามาให้ เธอนี่เป็นคนที่แปลกจริงๆนะ รุจิสยากล่าว พลางยิ้มบางๆ ไม่ใช่แค่แปลกนะคะ ของขวัญยังน่ารักด้วย ขวัญยุคลกล่าว พลางแกล้งทำหน้าทะเล้น จนคนเป็นพี่อดที่จะรู้สึกหมั่นไส้ไม่ได้ แหวะ คนอะไรชอบพรีเซนต์ตัวเอง รุจิสยากล่าว พลางแกล้งเบะปากใส่คนเด็กกว่า ซึ่งขวัญยุคลก็หัวเราะออกมาเบาๆ กับท่าทางของคนเป็นพี่ เพราะเธอรู้ดีว่าอีกคนแค่แกล้งเธอไปอย่างนั้นเอง สรุปว่าพี่จันเจ้าจะไปไหนต่อไหมคะ ขวัญยุคลถามด้วยรอยยิ้ม ไม่ล่ะ กลับกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ฉันจะขับรถไปส่งเธอเองแล้วกันนะ รุจิสยากล่าว พลางอมยิ้มน้อยๆด้วยความเขินอาย เพราะเธอไม่ชินกับการชวนขวัญยุคลให้ติดรถไปด้วยกันเลย พี่ชวนของขวัญจริงๆใช่ไหมคะ ของขวัญไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ขวัญยุคลถามด้วยความตื่นเต้น และนั่นก็ยิ่งทำให้รุจิสยารู้สึกเขินมากกว่าเดิม ฉันไปส่งเธอแค่นี้จะดีใจอะไรนักหนา ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันรับปากคุณแม่กับหมามีไว้ว่าจะดูแลเธอ ฉันก็ต้องทำตามที่พูดสิ ไม่งั้นฉันก็กลายเป็นคนปิ้นปล้อนกันพอดี แล้วเธอน่ะ รีบตามมาเลยนะ ถ้าชักช้าฉันจะทิ้งไว้ที่นี่ รุจิสยาแซงกล่าวด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เพราะไม่อยากให้ขวัญยุคลสัมผัสได้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร จากนั้นเธอก็รีบเดินตรงไปยังลานจอดรถทันที ซึ่งขวัญยุคนก็เดินตามไปใกล้ๆ เธอยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจ ที่รุจิสยาเป็นฝ่ายชวนเธอให้ติดรถกลับด้วยกัน พลางคิดในใจว่า อย่างน้อยสิ่งที่เธอทำมาตลอด ก็ทำให้รุจิสยาเปิดใจให้กับเธอได้บ้าง หากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นแบบนี้ สักวันเธอคงได้หัวใจของคนเป็นพี่มาครอบครองในที่สุด แม้เธอไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่เธอก็ยินดีที่จะรอ หลายวันต่อมา ขวัญยุคนตั้งใจจะชวนรุจิสยาไปรับประทานเค้กที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยก่อนกลับหอพัก เธอจึงรีบเดินไปหาคนเป็นพี่ที่คณะนิเทศศาสตร์ทันทีหลังจากที่เลิกเรียนแล้ว ในระหว่างที่เธอกำลังคิดว่าจะสั่งเค้กแบบไหนดีเมื่อไปถึงร้าน ทันใดนั้นอัคนีก็มายืนขวางหน้าเธอไว้เสียก่อน น้องของขวัญจะรีบไปไหนล่ะครับ อัคนีถามเสียงเครียด เพราะเป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วที่เขาไม่ได้ไปไหนมาไหนกับขวัญยุคนเลย ขวัญยุคนรู้สึกตกใจเล็กน้อยที่เห็นอัคนีมายืนขวางหน้า เพราะไม่คิดว่าอีกคนจะจู่โจมเธอแบบนี้ แต่ถึงกระนั้นเธอก็ตอบอัคนีกลับไปด้วยท่าทางที่ดูสบายๆ ของขวัญว่าจะไปหาพี่จันเจ้าค่ะ พี่อัคนีมีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอกครับ คือช่วงนี้พี่เห็นว่าน้องของขวัญไปไหนมาไหนกับจันเจ้าอยู่บ่อยๆ จนไม่มีเวลาให้พี่เลย อัคนีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความน้อยอกน้อยใจ ของขวัญคุยกับพี่จันเจ้าถูกคอนะคะ ก็เลยชอบที่จะไปไหนมาไหนด้วยกัน ขวัญยุคนอ้างเหตุผล ซึ่งเธอเพิ่งจะคิดมันขึ้นมาได้เมื่อครู่นี้เอง เพราะตอนนี้เธอกับรุจิสยายังไม่ได้เป็นอะไรกัน หากบอกอัคนีว่าเธอกำลังสานสัมพันธ์กับรุจิสยาอยู่ เธอก็เกรงว่าคนเป็นพี่อาจจะเสียชื่อเสียงได้ แต่ถึงยังไงก็ไม่น่าจะลืมพี่นะครับ น้องของขวัญคงไม่รู้ว่าพี่น้อยใจมากแค่ไหน อัคนีกล่าวเสียงเศร้า ถ้าของขวัญทำให้พี่อัคนีน้อยใจ หรือเสียความรู้สึกขนาดนั้น ของขวัญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขวัญยุคนกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่ออัคนีเห็นดังนั้น เขาจึงรีบเอื้อมมือของตนไปจับมือข้างหนึ่งของขวัญยุคนไว้ทันที เพราะเกรงว่าเขาอาจจะทำให้หญิงสาวรู้สึกไม่สบายใจ จนพานทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและขวัญยุคนต้องหยุดชะงักลง คือพี่ก็ไม่ได้จะต่อว่าน้องของขวัญเรานะครับ แต่พี่แค่อยากขอความเห็นใจจากน้องของขวัญก็เท่านั้นเอง น้องของขวัญเองก็คงรู้อยู่แล้วว่าพี่คิดยังไง เพราะฉะนั้นเรามาคบกันแบบแฟนเถอะนะครับ พี่อยากดูแลน้องของขวัญเต็มทีแล้ว อัคนีกล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน และนั่นก็ทำให้ขวัญยุคนถึงกับต้องรีบมองไปรอบๆว่ามีใครอยู่บริเวณนั้นหรือไม่ เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมาพูดกันในที่โจ่งแจ้ง แต่เมื่อเธอเห็นว่าไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมา เธอจึงผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ ด้วยความหนักใจ พลางคิดว่า เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว เธอควรจะปฏิเสธอัคนีไปเลยดีกว่า เพราะถึงยื้อต่อไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ในเมื่อความรู้สึกของเธอนั้นชัดเจนแล้ว ว่าคนที่เธอรักและต้องการครอบครองทั้งตัวและหัวใจ คือรุจิสยาเพียงคนเดียวเท่านั้น ของขวัญต้องขอโทษด้วยนะคะพี่อัคนี ตอนนี้ของขวัญเพิ่งเข้าเรียนปีหนึ่ง ยังต้องปรับตัวให้เข้ากับอะไรหลายอย่าง แล้วของขวัญก็เรียนหนักมากด้วย ของขวัญก็เลยคิดว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรอกค่ะ เพราะถึงมีแฟนไป ของขวัญก็ไม่มีเวลาให้อยู่ดี พี่อัคนีอย่าเสียเวลากับของขวัญเลยนะคะ ขวัญยุคนอธิบายอย่างชัดถ้อยชัดคำ แม้เหตุผลที่เธอกล่าวจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง แต่เธอก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่เหมาะสมที่สุดแล้ว อัคนีถึงกับอึ้งไป เมื่อได้ฟังคำปฏิเสธของขวัญยุคน เขาไม่นึกเลยว่าชายหนุ่มที่หล่อเหลาและร่ำรวย แถมยังเป็นที่หมายปองของหญิงสาวหลายๆคนอย่างเขา จะถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยถึงขนาดนี้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ น้องของขวัญจะไม่ให้โอกาสพี่หน่อยเหรอครับ?